เอาละครับเรามา ติดตั้งแพ็กเกจระบบควบคุมกันนะครับ แพ็กเกจระบบควบคุมนะครับก็คือ เป็นสิ่งที่เพิ่มความสามารถให้กับ Python ของเรานะครับ ผมเลือกใช้นะครับก็คือผม search จากอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างแรกครับเราไปที่เว็บไซต์ ของ Python ก่อน แพ็กเกจที่เกี่ยวกับระบบควบคุม มีหลายตัวนะครับ ผมก็จะ search นะครับว่า Python Control ครับ ผมเลือกใช้นะครับแพ็กเกจ ที่อยู่ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ Python Control System Library ครับ 0.9.0 ตัวนี้นะครับ ก็ อัปเดตล่าสุดเมื่อมีนาคมนะครับ 2021 นะครับ ไม่นานนี้นะครับ การติดตั้งนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไป ก็คือ copy นะครับ pip install control นะครับ หรือ pip install control หรือคุณจะกด copy to clipboard ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วไปวาง ก่อนการติดตั้งนะครับ อ่านรายละเอียดจากเว็บไซต์เขาก่อนนะครับ กดที่ home page ครับ นี่ก็คือ home page นะครับของผู้ทำแพ็กเกจ นะครับ Python Control System Library ซึ่งเราจะนำมาใช้ในการเรียนนะครับ ปฏิบัติการระบบควบคุม นะ มีข้อกำหนดอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ลงไปแล้วนะครับ ไม่เกิดปัญหาใดๆ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับ มีหัวข้ออะไรนะครับ เราไปที่ introduction ครับ ปกติแล้วแพ็กเกจที่มีความ ซับซ้อนนะครับ ก็มักจะมีความต้องการแพ็กเกจที่ลงมาก่อนหน้านั้นนะครับ ผมพบแล้ว The Python Control Package เนี่ย คือแพ็กเกจที่เราจะติดตั้งเนี่ยนะครับ จะต้องใช้ แพ็กเกจที่ชื่อ NumPy นะครับ และ SciPy นะครับ ในคลิปก่อนหน้านะครับ NumPy เนี่ยผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ รวมทั้งผู้ที่ติดตามคลิปของผมนะครับ นักศึกษาของผมนะครับ จำได้ไหมครับว่าเราลง NumPy ไปแล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องลงเพิ่มนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องลงเพิ่มก็คือ SciPy ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลง SciPy ก่อน แล้วค่อยมาลง Python Control Package นะครับ เราก็กลับไปที่ หน้า Python ก่อนครับ ไปที่ Python Package Index นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับ scipy นะครับ scipy search ครับ บรรทัดบนสุดเลยนะครับ scipy 1.7.0 ครับ เมื่อมิถุนายนนะครับ 2021 เดือนที่แล้วเองนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ คลิกนะครับ ก็ pip install scipy นะครับ หรือคลิกไอคอนนี้ไปนะครับ to clipboard ต่อมาครับ คลิกขวานะครับที่มุมล่างสุดของสกรีนนะครับ ไปที่ Windows PowerShell วงเล็บ admin นะครับ กด Ctrl V ครับ ข้อความดังกล่าวนะครับ ที่เป็นการติดตั้ง scipy ก็จะขึ้นมานะครับเคาะ Enter ครับ จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ย้ำนะครับ เพราะถ้าไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะไม่สามารถดึงนะครับ ชุดการติดตั้งนะครับ เข้ามานะครับ นี่ก็คือความคืบหน้านะครับในการติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ เราลงแพ็กเกจนะครับที่ชื่อว่า scipy นะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยลง Python Control นะครับ ก็มีข้อความนะครับ แสดงความคืบหน้านะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นครับ รอจนกว่ามันขึ้นว่า successfully นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็น installing อยู่นะครับ ยังคงติดตั้งอยู่ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ตามความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ และความเร็วของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้ว successfully install scipy นะครับ scipy ต่อไปครับ เราก็ติดตั้ง Python Control System นะครับกลับไปที่หน้า Python Control นะครับ ผมก็แค่ back กลับไปนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันคือ pip install control นะครับ แล้วก็มีไอคอนให้กด copy to clipboard นะครับ คุณจะ copy ตรงนี้ไปวางเลยก็ได้ หรือกดที่ไอคอนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ติดตั้งครับ Ctrl V ครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็มีรายละเอียดนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ในการติดตั้งของแต่ละแพ็กเกจเรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขณะนี้เรามีทั้งแพ็กเกจด้านคณิตศาสตร์นะครับ และแพ็กเกจด้าน Control System อยู่ในคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับ เราสามารถนะครับที่จะใช้งานนะครับ ตามฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เขากำหนดให้ในแพ็กเกจนี้เลยนะครับ ก็เราจะเรียนรู้นะครับ Python Control นะครับ System Library นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ มีความแตกต่างนะครับเขาก็พยายามอธิบายบอกนะครับ บางอย่างเหมือน MATLAB บางอย่างไม่เหมือน MATLAB นะครับ บางอย่างไม่สามารถ ใช้อะไรได้นะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ การใช้งานนะครับ เราก็ดูนะครับด้านซ้ายมือนะครับ ก็มีหัวข้อให้เราได้ศึกษานะครับ ผ่านการติดตั้งไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ นำไปสู่การใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ จะสาธิตใน คลิปถัดไปครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ